สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของออยนะคะ วันนี้ออยจะมาคุยกับการลดน้ำหนักนะคะ การลดน้ำหนักวิธีหนึ่งนะคะ เป็นวิธีการลดน้ำหนักที่ได้รับความนิยมมากของคนกลุ่ม ใหม่สมัยใหม่ในคนหมู่สมัยใหม่นะคะ นั่นก็คือ IF ค่ะ IF นะคะ ทุกคนรู้จัก IF กันไหม รู้จักว่า IF คือวิธีการลดน้ำหนักแบบไหนนะคะ โดยส่วนตัว ออยยังไม่เคยทำตามโปรแกรม IF แต่ออยทำ IF แบบร่างกายของตัวเองอะออยกินอาหารเป็นเวลากับ ออยกินอาหารเป็นเวลาโดยที่ออยออกแบบ IF ของตัวเอง ซึ่งจะเรียกว่า IF หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ออยมี IF ของตัวเองอะแต่ว่านะคะมีเพื่อนร่วมงานนะคะที่เขาบอกว่าแต่ก่อนเขาเคยทำ IF นะคะ แล้วเขาผอมจริง เขาผอมลงจริงนะคะ แล้วก็ผอมเห็นผลด้วย คือทำ IF แล้วก็ผอมลงแบบเห็นผลด้วยนะคะ ซึ่ง IF ที่เขาเลือกนะคะ นั่นก็คือ 8 ต่อ 16 นะคะ แต่ก่อนอื่นเราไปทำความรู้จักกับวิธีการลดน้ำหนักแบบ IF กันดีกว่าว่า IF คืออะไร คือ IntermittentFasting นะคะ เป็นการลดน้ำหนักแบบกินอาหารเป็นช่วงเวลานะคะ ซึ่งวิธีการ ลดน้ำหนักแบบ IF นะคะ วิธีการลดน้ำหนักแบบ IF นะคะ ถูกค้นพบด้วยทีมแพทย์นะคะ คือวิธีการกินอาหารเป็นเวลา หยุดกินอาหารเป็นเวลาเพื่อจะทำให้ร่างกายของเราไปเก็บเอาไขมันเก่ามาใช้นะคะ ซึ่งมันก็มีหลายสูตรนะคะ แต่สูตรที่ได้รับความนิยมมากนั่นก็คือสูตร 8 ต่อ 16 สูตร 8 ต่อ 16 นั่นคืออะไร 8 ต่อ 16 นั่นก็คือเราจะกินแค่ 8 ชั่วโมงนะคะ หลังจากผ่านไป 8 ชั่วโมงเราจะไม่กินอะไรเลย นอกจากน้ำชา แล้วก็กาแฟแบบไม่มีน้ำตาลเลยนะคะ เราจะดื่มอยู่แค่นั้นนะคะ ในเวลาที่หลังจาก 8 ชั่วโมงที่เรากินนั้น ในเวลาที่เราหิวเราสามารถกินได้แค่นั้นนะคะ เพื่อจะให้การทำ IF ของเรามันเห็นผลนะคะ ซึ่งกฎของการทำ IF มันก็มีด้วยกันอยู่ 3 ข้อกฎข้อที่ 1 นั่นก็คือต้องอดอาหาร 1 มื้อในแต่ละวันนะคะ คือคุณก็นับไป8 ชั่วโมง มื้อแรกที่คุณกินน่ะ คุณเริ่มต้นกินที่เวลาไหน แล้วก็นับไป พอผ่านไป 8 ชั่วโมง คุณจะไม่รับประทานอะไรเลย นอกจากน้ำเปล่า กาแฟ แล้วก็ชา โดยที่ไม่ต้องเติมน้ำตาลเลยนะคะ บางคนเขาก็บอกว่าเราจะไม่กินอาหารเช้าเร็วเกินไป ก็คือปกติเราจะกินแบบ 7 โมงครึ่ง 8 โมง 8 โมงครึ่งอย่างนี้นะคะ ถ้าใครสามารถเลื่อน ให้อาหารเช้าเราอะ กินช้าไปกว่าปกติ อันนั้นคือเป็นการดีนะคะ เพราะว่าถ้าเราเริ่มอาหารเช้าตอน 9 โมง 9 โมงครึ่งถึง 10 โมงนะคะ ช่วง 7 โมง 8 โมงคือท้องเราร่างกายของเรามันต้องการอาหารนะคะ แต่เรายังไม่รับประทานอาหารเช้าเข้าไป ร่างกายของเราก็จะไปดึงไขมันส่วนที่มันสะสมอยู่ในร่างกายของเรานะคะ ดึงไขมันตัวนั้นออกมาใช้ นั่นมันทำให้เราลดการสะสมของไขมันในร่างกาย แล้วเงื่อนไขข้อที่ 2 เลี่ยงการรับประทานอาหารมื้อดึกนะคะ การรับประทานอาหารมื้อดึกคือ ที่จริงอ่ะเขาหลัง1 ทุ่มอ่ะเขาไม่ให้รับประทานอะไรแล้วนะคะ เขาไม่ให้รับประทานอะไรแล้ว แต่โดยกฎของออยนะคะ ออยว่าการที่หลังจาก 18:00 น. เราจะไม่รับประทานอาหารอะไรเข้าไปเลยนอกจากน้ำนะคะ นอกจากน้ำเราจะดื่มแค่น้ำนะคะ ออยว่าเริ่มต้นที่6 โมงเย็นเป็นตัวเลขที่สวย แล้วก็ทำให้ วิธีการลดน้ำหนักของเราอ่ะมันได้ผลมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ ส่วนมากเขาจะกำหนดที่ว่า1 ทุ่มหลังจาก1 ทุ่มนั้นก็คือเราจะไม่กินอะไรเข้าไปแล้ว เพราะว่า1 ทุ่มอ่ะ หลังจากที่1 ทุ่มอ่ะเราอ่ะเตรียมร่างกายเพื่อจะนอนแล้วเรากินเข้าไปเราก็ไม่ได้ออก กำลังกายไม่ได้ move ไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรหนักๆเพื่อจะดึงพลังงานส่วนที่เรากินเข้าไปมาใช้นะคะ ดังนั้นออยแนะนำว่า6 โมงเย็นหลัง6 โมงเย็นงดรับประทานอาหาร ถ้าหิวจริงๆให้ดื่มน้ำนะคะ แล้วก็เป็นผลไม้จำพวกแอปเปิลเขียวจำพวกแอปเปิลเขียวนะคะจำพวกฝรั่งนะคะ เพราะว่าอาหารพวกนี้มันย่อยง่ายแล้วก็แคลอรี่ไม่สูงนะคะ เราสามารถถ้าเราไม่ไหวจริงๆ เราสามารถทานผลไม้2อย่างนี้ได้นะคะ แต่ว่าแนะนำว่าห้ามเกิน1 ทุ่ม อย่าเกิน1 ทุ่มแล้วกัน ผลไม้2อย่างนี้ห้ามเกิน1 ทุ่มไม่อย่างนั้น มันจะทำให้เราเห็นผลได้ช้านะคะ แล้วคราวนี้กฎข้อที่ 3 กินอาหารตามปกติใน 8 ชั่วโมง คือ 8 ชั่วโมงนะคะ 8 ชั่วโมงนี้หมายถึงว่าถ้าคุณเลือกสูตร IF เป็น 8 ต่อ 16 นะ คุณจะกินอะไรก็ได้ใน 8 ชั่วโมงที่คุณมี คุณจะกินอะไรก็ได้ใน 8 ชั่วโมงที่คุณมีนะคะ เพราะคุณต้องกิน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 ให้อิ่ม แต่ว่ามีข้อแม้นะทุกคน สิ่งที่คุณกินเข้าไปมันจะต้องมีประโยชน์นะคะ ไม่ใช่น้ำมันเยิ้มของทอดของมันนะคะ ของหวานนะคะ แล้วก็พวกขนมปังที่เป็นแป้งขัดขาวนะคะ ออยจะบอกตรงๆเลยว่าจากประสบการณ์ที่ออยลดน้ำหนักนะคะ การเลือกอาหาร เป็นอันดับหนึ่งที่สำคัญมากในการลดน้ำหนัก ในการลดน้ำหนัก การออกกำลังกายยังไม่สำคัญเท่ากับการลดอาหารเลยทุกคน คุณรู้ไหมว่าถ้าคุณจำกัดแคลอรี่ในการกิน แล้วก็เลือกอาหาร ที่จะเข้าไปในร่างกายของเราอะถ้าคุณเลือกดี กินสิ่งที่มีประโยชน์ กินสิ่งที่ดีอะคุณจะสามารถผอมได้โดยที่คุณไม่ออกกำลังกาย ก็แค่แบบแขนมันจะไม่กระชับขามันจะไม่กระชับ หน้าท้องก็จะไม่มีซิกแพคแต่มันทำให้น้ำหนักคุณลดลงโดยที่ไม่ออกกำลังกาย หลังจาก 8 ชั่วโมงนะคะ พอเรากินไปแล้วเนาะ คือเวลาเรามีเวลากินแค่ 8 ชั่วโมง หลังจาก 8 ชั่วโมงนะคะ ร่างกายเขาจะดึงไขมันส่วนที่สะสมในร่างกายของเรามาใช้นะคะ โดยเฉพาะพุงนะคะ เขาจะดึง ไขมันตรงนั้นออกมาใช้ทดแทนนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้กินอาหารเข้าไปแล้ว เขาก็ ไม่ได้ไปดึงไขมันใหม่ที่เรากินเข้าไปมาย่อยมาทำงานนะ เขาไปดึงไขมันเก่าของเราซึ่งนั่นมันจะทำให้น้ำหนักเราลดลง แล้ววิธีการ 8 ต่อ 16 ก็ได้รับความนิยมมากนะคะ ก็ได้รับความนิยมมาก บางคนก็ เห็นผลเร็ว เพราะว่าใส่ใจเรื่องอาหาร แล้วก็ออกกำลังกายด้วย บางคนก็จะเห็นผลช้า แต่เห็นผลช้าดีกว่าไม่เห็นผลนะคะ คุณอาจจะกลับไปดูว่า อาหารที่คุณกินเข้าไปคุณกินอะไรเข้าไปบ้างนะคะ คุณกินอะไรเข้าไปบ้าง เพราะอาหารมันสำคัญต่อระบบย่อยข้างในด้วย เพราะว่าอาหารบางอย่างคุณกินเข้าไปแล้วมันเป็นไขมัน ที่จะไปสะสมในร่างกายของเรานะคะ แทนที่มันจะกินไปแล้วแล้วมันจะออกมานะคะ มันก็ออกมาแหละ แต่ว่ามันก็ยังมีส่วนที่มันไปสะสมในร่างกายของเราทำให้เราเกิดมีพุง ต้นขาใหญ่ เซลลูไลท์ ต้นแขนใหญ่ ตูดใหญ่อย่างเงี้ยนะคะ นั่นคือไขมันสะสม สิ่งที่คุณควรรู้ก่อนที่คุณจะไปทำ IF นะคะ ก่อนที่คุณจะไปทำ IF คุณจะต้องรู้ว่าข้อที่ 1 คุณจะต้องรู้ว่าคุณสามารถลดอาหารได้ไหม ถ้าคุณไม่สามารถลดอาหารได้ ให้ไปลอง หาวิธีลดน้ำหนักแบบอื่นที่ไม่ใช่ IF เพราะว่าก็เรารู้กันอยู่ว่าการลดอาหาร คือเราจะต้องคุมแคล กินอาหาร คุมแคล แล้วก็เลือกอาหารที่จะกินเข้าไปนะคะ เลือกอาหารที่จะกินเข้าไป แล้วหลังจาก 8 ชั่วโมง เราจะไม่สามารถรับประทานอะไรได้เลย นอกจากน้ำเปล่าชากาแฟนะ คุณจะต้องถามใจคุณก่อนว่าใจคุณน่ะแข็งพอไหมที่จะทำ IF เพราะว่า เท่าที่ได้ยินมา 99% คือ IF มันทำให้คนเราอะลดน้ำหนักได้จริง ขอเพียงแค่ใจสู้แล้วก็ใจแข็งกินเกิน 8 ชั่วโมง สิ่งที่ควรรู้ข้อที่ 2 นั่นก็คือคุณยอมรับได้ไหมว่าผลลัพธ์มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป คือบางคนอาจจะแบบ คือเป็นคนใจร้อนว่างั้นเถอะ เป็นคนใจร้อนแล้วคือแบบอาทิตย์นึงอยากให้น้ำหนักลด 3-4 โลอย่างเงี้ย อาทิตย์นึงอยากให้น้ำหนักลด 3-4 โลนะคะ ก็คืออยากจะบอกว่าคุณยอมรับได้ไหมกับผลลัพธ์ บางคนอาจจะทำ IF แต่ผลลัพธ์ของคุณน่ะ มันอาจจะช้ากว่าคนอื่น หนึ่งอาจจะเป็นเพราะน้ำหนักตัวเรา น้ำหนักตัวเราแล้วก็ไขมันที่สะสมอยู่นะคะ คนที่มีน้ำหนักตัวค่อนข้างที่จะเยอะ ผลลัพธ์ที่จะได้มามันค่อนข้างที่จะช้าแต่ว่าได้ผลนะคะ ค่อนข้างที่จะช้าแต่ว่าได้ผล การที่คุณได้ผลช้า คุณยอมรับผลนั้นได้ไหม บางคนเขาได้ผลเร็ว เพราะว่าเขาเลือกอาหารเป็นอันดับหนึ่ง อันดับสองก็คือออกกำลังกายแบบที่ไม่หนักเกินไป ออกกำลังกายแบบเบาๆ อาจจะวิ่ง อาจจะเดินเร็วนะคะ อาจจะกระโดดเชือกแบบวันละ 200-300 อย่างนี้พอเพื่อที่จะแบบออกกำลังกายให้เราได้เหงื่อนะคะ บางคนเขาทำแบบนั้นเขาก็เลยได้ผลเร็ว ลองกลับไปถามตัวเองซิว่าคุณยอมรับได้ไหมว่าการที่คุณทำ IF อาจจะไม่ได้ผลเร็ว เหมือนคนอื่น คุณอาจจะได้ผลช้า แต่ว่าคุณได้ผลชัวร์แน่นอน ข้อควรรู้ข้อที่ 3 คือจุดประสงค์ในการทำ IF ของคุณคืออะไร ถ้าคุณคิดว่าจุดประสงค์ในการทำ IF ของคุณคือการลดน้ำหนัก การควบคุมน้ำหนัก การทำให้สุขภาพของเราแข็งแรงกว่าเดิมนะคะ คุณจะต้องรู้ว่าคุณจะต้อง กินอาหารที่มีประโยชน์ แล้วคุณจะต้องแบ่งแต่ละมื้อให้ไม่เกิน 750 ถึง 900 แคลอรี่ต่อมื้อนะคะ คือเทคนิคของออยนะ เทคนิคของออยในการควบคุมน้ำหนัก ออยจะกินวันหนึ่งไม่เกิน 1,800 แคลอรี่ 1,800 แคลอรี่ แต่ตอนนี้ออยสามารถ กำหนดการกินของออยอยู่ที่ 1,600 แคลอรี่ แต่ออยก็มีทานครัวซองบ้าง มีทานเค้กบ้าง มีทานของหวานบ้าง แต่ออยจะแบ่งครึ่งนะคะ แล้วก็อาหารในแต่ละมื้อ ออยจะ เน้นผักและผลไม้ 1 วันออยจะเน้นผักและผลไม้ ผักกับผลไม้รวมกัน 50-60% ใน 1 วันนะคะ มื้อเช้าออยจะกินแล้วแต่ออยต้องมีผัก กินแล้วก็มีผักหลังจากนั้นเราก็การที่เรากินผักนะคะ มันทำให้ระบบขับถ่ายออยปกตินะคะ วันหนึ่งออยขับถ่าย 1 ครั้ง หรือว่าอาจจะมีบางวันที่ออยขับถ่าย 2 ครั้งนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าวันนั้นน่ะเรากินอะไรลงไปในร่างกายของเรานะคะ แต่โดยปกตินะตอนนี้ระบบขับถ่ายของออย happy มาก เพราะว่าออยขับถ่ายทุกวันนะคะ ไม่ได้มีปัญหาเรื่องขับถ่าย แต่เราก็ต้องเสียเวลาหน่อยว่าเราจะต้องเตรียมผัก เตรียมผักเตรียมผลไม้ในแต่ละวันของเรานะคะ เพื่อเราจะออกไปกินข้างนอก ออกไปกินที่ทำงาน ออกไปกินมื้อเช้าค่ะ เราจะต้องเสียเวลาเตรียมอาหารเอง แล้วก็แนะนำว่าสลัด ให้ซื้อผักมาทำเองดีกว่า แล้วก็เลือกน้ำสลัดที่มันไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลหรือน้ำตาลน้อยมากหรือ0แคลอย่างเงี้ยนะคะ ให้เลือกแบบนั้น 0% ไขมันอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าใครไปซื้อสลัด เป็นกล่องที่อยู่ตามตลาดที่เขาแพ็คขาย นั่นแหละคือสาเหตุทำให้คุณกินสลัดแต่ยังอ้วน <laughs> เพราะว่าน้ำสลัดเขาคือแบบมันเกรดพรีเมียมมาก เกรดพรีเมียมในที่นี้คือน้ำตาลตรึมไขมันตรึมอ่ะคุณได้เกรดพรีเมียมเลย นั่นแหละมันคือทำให้คุณไม่สามารถลดน้ำหนักได้ คุณจะเถียงไม่ได้เลยว่า ฉันก็กินสลัดนะทำไมฉัน ถึงน้ำหนักมันไม่ได้ลดนะมันขึ้น แล้วก็จะย้อนกลับไปถามอีกว่าสลัดที่คุณกินน่ะแหล่งที่มามันคือที่ไหน เพราะว่ามันสำคัญมาก โดยส่วนตัวออยชอบทำสลัดกินเองมากกว่าซื้อข้างนอกนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็เป็นวิธีการลดน้ำหนักแบบ IF ที่ออยเอามาแชร์กันนะคะ ถ้าใครอยากจะหุ่นดี ลดน้ำหนักนะคะ สามารถเลือก IF เป็นหนึ่งในตัวเลือกในการลดน้ำหนักนะคะ ซึ่งคนอื่นเขาทำกันเขาก็ประสบความสำเร็จกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะกับการทำ IF นะคะ แต่ออยไม่ได้ทำ IF นะคะ โดยส่วนตัวออยไม่ได้ทำ IF แต่ออยถามคนรอบข้างที่ทำ IF คือผลลัพธ์เขาดี ถามว่าทำไมออยไม่ทำ IF นะคะ เพราะว่า ออยกินเกิน 8 ชั่วโมง เพราะว่าหลังจากออยออกกำลังกายนะคะ หลังจากออกกำลังกายประมาณทุ่มหนึ่งนะออยจะต้องทานโปรตีนเข้าไป เพราะว่าวันไหนที่เราออกกำลังกายแล้วตื่นเช้ามา เรา คือวันไหนที่ออยออกกำลังกายแล้วไม่ได้กินใช่ไหมคะ ตื่นเช้ามาเรารู้สึกอ่อนเพลียเลย เรารู้สึกไม่กระปรี้กระเปร่าเหมือนกับว่าร่างกายเราผ่านการใช้งานมาแล้วอะแล้วเราไม่ได้เติมสารอาหารเข้าไปอะมันทำให้เราอ่อนเพลียนะคะทำให้เราแบบมื้อเช้าของเราหิวโซกเลย แต่ หลังจากที่ออยเปลี่ยนมาเป็นออกกำลังกายแล้วก็ทานอาหาร แต่จะเลือกทานอาหารเป็นโยเกิร์ตที่มาจากถั่วเหลืองนะคะ แล้วก็ผสมผลไม้นิดนึง หรืออาจจะเป็นผลไม้กล้วยหอม หรือแอปเปิล1ลูกนะคะ หรือว่าจะเป็นนมแอลมอนด์ แค่นี้แหละ ตื่นเช้ามามันทำให้ออยแบบ ตื่นเช้ามากับความสดใส ตื่นเช้ามากับความพร้อมที่จะเริ่มต้นวันใหม่ ไม่รู้สึกเหนื่อยล้าจากการที่ออกกำลังกายของเมื่อวานนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ฝากกดติดตามข้างล่างด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ